สวัสดีค่ะ อยู่กับมิวนะคะที่เพจ Ford พระประแดงแต่งหล่อ by เจ๊มิลค์ค่ะ วันนี้นะคะเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับรุ่น Next Gen นะคะ รุ่นเปิดตัวของเรานะคะ Next Gen Ford นะคะ สองพันยี่สิบสอง ค่ะ คันที่พี่ๆเห็นอยู่นะคะ จะเป็นรุ่น XLT นะคะ เป็นรุ่นเกียร์ auto นะคะ หก speed กันไปเลยนะคะ เครื่องยนต์นะคะ สองพัน ซีซีนะคะ มาพร้อมกับเทอร์โบนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะคะ คันสีดำคันหล่อไปเลยนะคะ คันนี้นะคะบอกได้เลยนะคะ เริ่มมีการแต่งแล้วนะคะ ในส่วนของตัวอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ บางตัวเนาะ เดี๋ยวมาเจาะทีละตัวกันเลยนะคะ ว่าคันนี้นะแต่งอะไรบ้าง เริ่มต้นในส่วนของตัวด้านหน้าเลยนะคะ ที่พี่ๆเห็นนะคะ ที่แตกต่างจากหน้าเดิมๆของ XLT Next Gen นะคะ เราใส่ในส่วนของตัวกระจังหน้า Raptor กันไปเลยนะคะ กระจังหน้า Raptor นะคะ Ford นะคะ ตัวหนังสือสีดำนะคะ ซึ่งเขาจะนูนออกมานะคะ Raptor นะคะ รถยังไม่มาแต่ว่าเรากระจังหน้ามาใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราหล่อกันไปเลยนะคะ ในส่วนของตัวไฟนะคะ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ ที่มาจากโรงงานนะคะ พร้อมกับในส่วนของตัวไฟ Daylight นะคะ ล้อมรอบ และมาพร้อมกับในส่วนของตัวครอบดำนะคะ ครอบดวงไฟนะคะ แบบนี้เลย เซ็นเซอร์นะคะ ด้านหน้านะคะ เซ็นเซอร์ สี่ จุดนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวไฟตัดหมอกจากโรงงาน
เซ็นเซอร์นี่คือเป็น
นะคะ
ออปชั่นเสริม
เซ็นเซอร์นะคะ เป็นออปชันนะคะ เป็นแพ็กเกจเพิ่มเติมนะคะ ที่ลูกค้าสามารถเพิ่มเติมได้นะคะ จากแพ็กเกจกันชนด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ก็คือเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ รุ่น XLT นะคะ สามารถซื้อในส่วนของตัวแพ็กเกจนะคะ เทคโนโลยีเพิ่มเติมได้นะคะ เทคโนโลยี ขั้นสูงได้เนาะ ในส่วนของตัวบอดี้นะคะ จะเห็นว่าเขามีความโป่งนะคะ เพิ่มขึ้นมานะคะ ในส่วนของตัว ฝาตัวถังเดิมนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะโป่งขึ้นมานะคะ จากเดิมเนาะ ทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ทำเหมือนคล้ายสไตล์ wide body นะคะ เดี๋ยวชุดแต่งอื่นก็จะตามมา ในส่วนของตัวแก้มด้านข้างนะคะ สัญลักษณ์เทอร์โบนะคะ ถ้าเป็นรุ่น XLT นะคะ จะตัวอักษรนะคะอะคริลิกจะเป็นสีเงินนะคะ ซึ่งต่างจากในรุ่นของสปอร์ตที่เป็นสีดำ ซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อจะเป็นแบบเรียวๆแบบนี้เลยนะคะ ขนาดยาวและใหญ่ขึ้นนะคะ เพื่อรองรับกับในส่วนของตัวแม็ก ซึ่งแม็กเดิมๆของรุ่น XLT นะคะ จะเป็นในส่วนของตัว แม็กขอบ สิบแปด นะคะ แต่ก็คือแต่ว่าตัวนี้นะคะ จะเพิ่มเติมในส่วนของตัวแม็กแต่งเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ใส่แม็กหล่อๆไปเลยนะคะ แม็กลายแบบนี้เลยนะคะ สีดำนะคะ ตัดกับสีแดงนะคะ งานของ B Project ค่ะนะคะ ยางนะคะ Cosmic นะคะ คันนี้เนาะ เอ ที นะคะ คันนี้นะคะเดิมๆเนาะไม่ได้ยกนะคะ สามารถยกได้นะคะ จะเป็นหน้าสามหลังสอง หรือว่าจะยกเป็นแบบสองนิ้วก็ได้นะคะ ปีกนกนะคะที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะสำหรับรุ่น Next Gen นะคะ ที่เราปรับปรุงใหม่นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ ดีเซลเนาะ ใส่เทอร์โบไปหนึ่งลูกนะคะ อันนี้ในส่วนของตัวถังเดิมๆเลยนะคะ ราวในส่วนของตัวกันสาดนะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาดูกันในส่วนของตัวบันไดข้างนะคะ บันไดข้างนะคะ จะทำมาดีไซน์ใหม่นะคะ มีขนาดที่ใหญ่และก็มีขนาดที่ยาวรองรับกับในส่วนของตัวถังรถนะคะ พร้อมกับวัสดุกันลื่นนะคะ ช่วยอำนวยความสะดวกเวลาที่ก้าวขึ้นบันไดรถนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ที่เขาโป่งออกมานะคะ เหมือน wide body นะคะทำให้รถดูมีมิติ แล้วก็ในส่วนของตัวความเด่นนะคะ ในส่วนของตัวก้าวขึ้นฝากระบะท้ายนะคะ บันไดก้าวขึ้นฝากระบะท้ายนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะในส่วนของ Next Gen Ford ของเรานะคะ ที่ไม่เหมือนกับค่ายอื่นนะคะ สามารถอำนวยความสะดวกได้ ในส่วนของตัวกระบะนะคะที่มาพร้อมกับในส่วนของตัววางของตรงนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ รอบรอบกระบะเลยนะคะ สามารถใช้งานใช้ประโยชน์ได้ ไฟนะคะ ไฟท้ายนะคะ เป็นแบบธรรมดานะคะ ถ้าเป็นรุ่น XLT เป็นแบบนี้เลยนะคะ สัญลักษณ์ XLT แล้วก็จะมีในส่วนของตัวนี้นะคะ เหมือนสปอยเลอร์เห็นไหมคะตัวนี้นะคะ ที่โค้งมนออกมานะคะ รองรับกับสรีระในส่วนของตัวฝากระบะท้ายทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น โลโก้ใหญ่ๆกันไปเลยนะคะสำหรับรุ่น Ford นะคะ แล้วก็กล้องมองหลังนะคะ สัญลักษณ์ Ranger นะคะ ตอนนี้นะคะ เราปั๊มไปที่ตัวฝากระบะท้ายแล้วนะคะ ถ้าเป็นรุ่นกันก่อนนะคะ จะเป็นสติกเกอร์นะคะ ตอนนี้ก็คือปั๊มเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็มีความเว้าเข้าไปนะคะทำให้รถดูหล่อดูมีมิติ กันชนท้ายนะคะ มาพร้อมกับวัสดุกันลื่นแล้วก็เซ็นเซอร์นะคะ สี่ จุดค่ะ เพิ่มความปลอดภัยนะคะ เซ็นเซอร์รอบคัน เดี๋ยวพาชมภายในนะคะ อ๋อ รถล็อกนะคะ อ่า นะคะสำหรับรุ่น XLT นะคะ เกียร์ auto นะคะ ราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ลูกค้านะคะสามารถจัดโปรโมชั่นนะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ เก้าหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทนะคะ สามารถ inbox นะคะ หรือว่าโทรมาสอบถามที่ ศูนย์ แปด ห้า สาม สอง เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง นะคะ สามารถยื่นไฟแนนซ์ก่อนได้นะคะ พอผ่านแล้วก็ค่อยทำเรื่องจองนะคะ แล้วก็ firm การตกแต่งรถนะคะ มิวยังบริการส่งรถให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ถึงบ้านนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามเพจของมิวที่เพจ Ford Ford ป้าแดงแต่งหล่อไว้ใจมิวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย